ช่วงนี้พบกับน้องๆอ่ะ
ร้องไปเรื่อยๆก่อน นักร้องเดิน คือการนอกใจเธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บ แต่เธอก็ยังทำมันลงไป ฟังข่าว จบกันไปมีเธอไปต่อ อยากสอบหาที่รักก็ต้อง ผู้ชายได้
ทีมงาน
ทีมงานแล้วก็แต่
แล้วก็คนที่มาร่วมงาน
ค่ะ
คนที่ร่วมงานนี้ต้องบอกว่ามีความผูกพันกันแต่ละทีมแต่ละหน่วย ชัดเจน
เป็นรายการท่านผู้อำนวยการบอกว่าหาอะไรที่อร่อยอร่อย
มีคนเสนอโต๊ะจีน
โอ้โห
บอกว่าโต๊ะจีนเนี่ยดีนะกินง่ายสะดวก
ค่ะ
มาให้ไม่ต้องลุกปรากฏว่าท่านผู้อำนวยการบอกว่าโต๊ะจีนเนี่ย
ค่ะ เป็นไงคะ
สิบอย่างจะมีอร่อยถูกใจก็สองสามอย่างที่เหลือ
มาบ้างแล้ว
ก็มีส่วนต้องบอกว่าอร่อยมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วแล้ว
ประมาณทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งนะครับ
ทุ่มครึ่งนะคะ
อ่า
เพื่อให้เป็นเกิดความยุติธรรมเข้ามาเลยคอห้าสิบตังค์เนี่ยสามเส้น
สองสลึงเนี่ยสามเส้น
อ่าแล้วก็
แล้วก็มีไฟ
นะคะนี่ก็สองบาทแล้วก็มีรางวัลของของขวัญของคณะกรรมการบริหารก็อ่าท่าน
มาพร้อมกับรางวัลอีกสองรางวัลใส่ซองไปเรียบร้อย
สองรางวัลค่ะ คุณบรรจงจิตขันทองค่ะอยู่ที่ไหนเอ่ย
โอ้พี่บรรจงจิตอยู่ไหนครับอยู่นี่ครับแล้วก็พี่กนิกาหลักโบด้วยครับอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับที่มาพร้อมกับของขวัญอยากให้มาทุกปีเลย
ไหนคะ พี่กนิกาลาโกค่ะ
มาปีละสอง ทำตามด้วยนะครับทำไปด้วยครับ
นักไปไปภูกระดึงพิงไฟ ดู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 นาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน รักกันไปนานๆไม่มี ใครสบายสบายก็ให้สบายรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆปีเลย ปี แล้วไป มี เก็บไว้
คือวันฉัน ตาย
โอเคครับอยู่ครับ
อ้าวมา เออ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์วรพงศ์เดี๋ยวอีกรอบอีกสองสามรอบนะคะอาจารย์ค่ะให้
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับ
คุณนึกเห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ เนี่ย
เอาพวกนี้มาแล้วครับนะ
แทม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 โหใจดีวันนี้ทุ่มทุนสร้างนะคะ
อาจารย์กำลังเดินดูว่าทุกคนมีความสุขดี
ทักทายทักทาย ค่ะนะคะ
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ฝันนะคะ
มาแล้วครับทั้งนักร้อง นักเต้นครบทีมเวิร์ก
โอ้โหนะคะ เป็น ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฟันก็ดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกแต่สีแต่สี
ครับก็จะจบนะฮะ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับเนี่ยเรายังมีแฟนติดเยอะนะครับมีแฟนติดนะเพราะว่าคอเก่งมาตลอดงานเลยนะครับ
ทองหรือว่าพี่เบิร์ดของเรามานะคะก็ไม่เป็นไรขัดข้องทางเทคนิคนะคะ
เพราะว่า
อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนในปีห้าแปด
เรามีอะไรจะมอบให้เขาที่ว่าจะมอบความสุขให้เนี่ย
ก็ความน่ารักของพวกเรา
อ๋อ มายืนดูความน่ารักเขาแล้วจะมีความสุขตลอดปีห้าแปดพี่สรุปอย่างนี้เข้าใจไหมฮะถูกต้องเลยนะครับ ดูแล้วกันแปลง
กำเนิดนางฟ้าปีศาจค่ะ
นางฟ้าปีศาจตกลงเราจะเป็นนางฟ้าหรือจะเป็นปีศาจ
ค่ะ อยู่ระหว่างปีศาจกับนางฟ้าค่ะ
คือเรากำลังห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
ว่าจะแปลงดีเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวช่วยเหมือนที่ทุกวันนี้เรากำลังเป็นอยู่ให้โลกจะได้สงบร่มเย็น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ โลกนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกวันค่ะ
โลกนี้อยู่ยากแต่เราอยากอยู่ไหม
อยาก
คนบ้าน่ารักจริงๆนะอย่าเจอตัวตัว ชุดนี้ชื่อว่า
ชื่อว่านางฟ้าห้าดาวค่ะ
ที่ห้าตามหาคนชื่อดาวจนครบและคนชื่อดาวเนี่ยมันมีอะไรเด่นพิเศษสำหรับดาวดวงที่ห้านี่มั้งครับ
สำหรับดาวดวงนี้นะคะ จะ
อะไรตัวเอง
เอ่อพลังอำนาจแห่งความรักจากตัวเอง
มันถูกถอดเขี้ยวแป๊บ แล้วมีที่เก็บไหมเนี่ยน้ำลายเต็มเลย
ค่ะตรงนี้เป็นโอปอแอแวมไพร์นะคะหมายถึงว่าทีมที่ไม่ดีหรือสารเสพติดออกจากร่างกายให้หมดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูดซับพิษเข้ามาเนี่ย แล้วเรามียาฆ่าเชื้อตัวนั้นหรือยัง ไอยาฆ่าเชื้อรอตัวแม่ก่อนนะฮะอยู่ไหนครับ ฮะ อันนี้เป็นแม่เหมือนกันเหรอฮะ จริงมีอีกตัวหนึ่งนะตัวแม่อ้าวเชิญครับ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง วันวันนี้นะคะจะมา
อ้าว ตกลงมันมี
หล่อขึ้นทุกปีทุกปีก็เลยต้องแบบเสกมนต์วิเศษให้ทุกคนเลยค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วเตรียม
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
อ่า ครับเชิญครับไม่ปรบมือให้เขา โอ้โห
ค่ะก็หัวหน้าภูมิใจนำเสนอค่ะคัดที่ หน้าตาสุดแล้วที่ขึ้นอยู่บนนี้นะคะ
ครับ
ตอนแรกใส่ชุดก็
ไม่ใครคนบอกว่าหน้าตาดีที่สุดแล้ว
อยากจะเป็นอยากจะเป็นเสืออยู่พอใส่ชุดแล้วเหมือนงูหลามอะค่ะ
ที่จริงเรามันเปลี่ยนทันนะ
ก็ แต่ด้วย แต่ด้วย
คุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะอวยพรนั้นนี่ผมต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ร่วมกันทำงาน ด้วยไม่ธรรมดานะครับเป็นงานที่หนักเป็นงานที่คนที่ไม่มีความรักในเรื่องนี้นี่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมเองมาที่นี่ก็ต้องการมาแสดงความขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันทำงานที่ยากแล้วก็ร่วมกันทำงานที่เป็นปัญหาบรรจุเป็นข้าราชการใหม่ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นไปแต่ละหน่วยก็จะพบน้องๆที่เป็น ข้าราชการใหม่จำนวนมากนะครับในการประถมนิเทศก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากฝากพวกเราว่าอันนี้ก็เป็นผลเพราะผลงานที่พวกเราได้ทำมานะครับที่หวังและก็ที่สำคัญนั้นขอให้มีความสมบูรณ์ทั้งสุขภาพกายและใจและขอให้มีความโชคดีและพบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตตลอดไปครับโชคดีปีใหม่ครับ
พร้อมแล้วดึง หนึ่งสองสามอ้าวโอเค ปรบมือครับปรบมือขอบคุณครับขอบคุณ นักฟุตบอลสีเขียวครับที่จะแข่งวันที่เก้าคัดตัวเมื่อวันอาทิตย์ ชนะ นพรัตน์ไปแล้วนะครับคุณสุนันท์ไม่อยู่นะครับอ่ารับไปแล้วสร้อยต่อมาครับสร้อยต่อมา อีก ไม่รับพวกเราเชียร์หน่อยไม่รับไม่รับไม่รับ
เดี๋ยวผมเอาไปทำบุญครับไม่เป็นไรครับ รับท่านทิบดีจับแล้วต้องรับท่านทิบดีจับแล้ว
อ๋อเป็นคำสั่งท่านอธิบดีฮะ
ลบลบ ลบหนึ่งสอง
ท่านมีความจำเป็นในใจจะไม่เอาแต่ท่านมีความจำเป็นจริงๆเพราะว่าไม่กล้าขัดคำสั่งผู้ใหญ่นะอันนี้น่าเห็นใจท่านนะครับ
ลบลบ
เหลือแหวนอีกเพราะว่ามาใหม่อยู่บนเวทีทำงานที่ โอ พี ดี เก้านายเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ให้ของต้องรับครับครับขอบคุณครับ โชคดีนะฮะ
อ่ะขอเสียงปรบมือนะคะ อ๋อ อ่าเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ อ้าวเต็มอาจจะเต็ม
ช่วยจะได้หรือไม่ จัดเต็มให้หน่อย
นะคะ ค่ะ
อ่านางฟ้าห้าดาวนี่ผมเป็นนางฟ้า
ฮาโลวีนแวมไพร์
อ่า
งานปีใหม่และงานฮาโลวีนเอาผ่านมาใกล้ๆนี้เองลองนึกเก้านะคะขอเสียงปรบมือค่ะ
ก็ โอ้โห
นะคะ
น่าดูจริง
ไปทั่วเคียงข้างที่กลางทะเล ลอนเลที่กลางทะเลเช้าเย็นเท น้ำใจเรามาเจอกันใหม่จำเจจำเจ ลอนเลไปกลางทะเลเช้าหาเย็น กันกลางทะเล ทำกินหากินกันเข้า ทะเลไม่เหงา ไปมาก็เป็น
ใจร้ายขายตังหลายหมื่นแต่ยายยิ้มชื่นผมทั้งคืนช้ำสวง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นนะยิ้มระรื่นก็คืนลงคอ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกชิ้นกราบลาแล้วพระแก้วลายวันจะไปไม่ลา นีนาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังให้น้ำตาร่วงเศร้าอับอาย นี่ก็เป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วหูฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่วัน ทิ้งเกี่ยวกาดไทยไปเมื่อเดือนเก้า สกาวกลับมาทำไม คงจะโดนละทิ้งไปไงยะ
โอ้สุดยอดท่านอาจารย์คะ โอ้โห
เอาอีก
เสียงเรียกร้องเอาอีกเอาอีก
ขออีกเพลง อาจารย์ขออีกเพลงครับอาจารย์
สังเกต
ซองนั้นเป็นของ ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้ที่เป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหม ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้ที่เป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหมจะคิด
นะครับอาจารย์ จะมาขออีกนะครับพอก่อนนะครับพอก่อนนะครับพอขอพอก่อนนะครับ จะขออีก
ทางทีมวัสดุชานนท์เนี่ยก็ได้ช่วยให้งบปีนี้ ได้ อาจารย์ล่ำก็เป็น ประธาน ที โอ อาร์ ได้เปิด ในปีหน้าเองในส่วนวิชาการเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่ น่าจะลงตัวที่ มีความสุขในปีหน้าทุกคนครับและก็ตลอดไปครับ
ทำแล้วเก็บก็เป็นภาระนะครับ
อ่ะจะล่ำมาจับสองรางวัลนี้ก่อนหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลายเป็นทอง
อ่ะ
ทุกเข้าใจตรงกันนะครับ ทองสี่เส้น เส้นแรก อาจารย์ล่ำซำจะจับ คนอะไรจะโชคดีสองรอบสามรอบเรียกแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ไม่อยู่ แต่เขาอยู่อ่ะ อยู่ ห้องแลบ จะได้ยินเนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรียกทำงานจะได้ยินหรือเปล่าเลยนะ โอ้โห อันนี้เป็นแหวนเราตกลงมาเป็นแหวนแล้วนะครับ ประภัยแจ้งดีนะครับ อีกคนนึง ว่าเสียงมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ มีเสมหะตลอดลำคอ อ่าเชิญเชิญเชิญที่อาจารย์รับทรัพย์ครับช่างภาพอยู่ไหนครับช่างภาพ อยู่ เนี่ยที่อาจารย์อวยพรเขาปีนี้ก็อาจจะได้จริงๆนะครับเขายังโสดนะครับเขาก็ควรจะมีคู่ได้แล้วปีนี้นะครับ ศรีวิเลิศครับ จิตรลักษณ์ครับ
ก็ จะได้ ถ้าทองขึ้นจะไม่ได้หรือไง
ทองทองขึ้นทองขึ้นเรายังไม่ซื้อครับเราต้องรอช่วงขาลงครับ เราไม่รีบนะเราไม่รีบ ขอเป็นชื่อผมว่าผมก็ไม่รีบนะ อาจารย์ก็รู้จักนะครับ คุณ ชื่อเล่นนะต่อเต่าขึ้น คุณตึงนะคุณตึงนะโอ้โห
อยู่อยู่อยู่วิ่งมา
บอกแล้วคนรู้จักทั้งโรงพยาบาลนะคุณตึงเนี่ย สำหรับสหกรณ์นะครับ ปีนี้นะครับวันที่สามกุมภาครับเป็นวันเลือกตั้งใหญ่แล้วก็จ่ายเงินปัน